ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวคือบันไดสู่ความสำเร็จ ประโยคนี้เป็นเหมือนคำปลอบใจและกำลังใจให้กับผู้ที่เคยประสบความล้มเหลวมันบอกเราว่าความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะจบสิ้นลงแต่เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้อีกครั้ง ทำไมความล้มเหลวถึงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ โอกาสในการเรียนรู้ ความล้มเหลวจะสอนให้เราเข้าใจถึงจุดอ่อนของตัวเองเห็นถึงสิ่งที่เราควรปรับปรุง และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำสิ่งต่างๆในครั้งต่อไป เราจะต้องพัฒนาความแข็งแกร่ง เพื่อการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว และสามารถที่จะก้าวผ่านมันไปได้จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งทางจิตใจมากขึ้นกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ และมีความอดทนมากขึ้น เปลี่ยนมุมมอง เมื่อมองความล้มเหลว เป็นโอกาสเราจะไม่จมอยู่กับความเสียใจ แต่จะหันมาโฟกัส ที่การแก้ไขปัญหาและมองหาทางออกใหม่ๆ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวของคนที่เคยล้มเหลว แต่สามารถประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ จงเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่อความฝัน ตัวอย่างในชีวิตจริง นักธุรกิจ นักธุรกิจหลายคนประสบความล้มเหลว ในการเริ่มต้นธุรกิจครั้งแรก แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้กลับลุกขึ้น มาเรียนรู้จากความผิดพลาด และสร้างธุรกิจใหม่ ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น นักกีฬา นักกีฬาอาชีพหลายคนต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในการแข่งขัน แต่พวกเขาก็ยังคงฝึกซ้อม และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจนในที่สุดก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ศิลปิน ศิลปินหลายคนต้องใช้เวลานานในการสร้างสรรค์ผลงาน ที่ได้รับการยอมรับแต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ อยู่เสมอ สรุปนะครับ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกคนต้องเคยประสบกับความล้มเหลวทั้งสิ้น สิ่งสำคัญคือเราจะเลือกที่จะรับมือกับความล้มเหลวอย่างไร ถ้าเราเลือกที่จะมองความล้มเหลว ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาเราจะสามารถเติบโตและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่ง คำถามสำหรับเรื่องนี้ลองคิดตามดูนะครับ คุณเคยประสบกับความล้มเหลวในเรื่องใดบ้าง คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการก้าวผ่านความล้มเหลว คุณมีแรงบันดาลใจจากคนที่เคยประสบความสำเร็จหลังจากล้มเหลวบ้างไหม คำแนะนำ อย่ายึดติดกับอดีต อย่ามัวแต่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาให้โฟกัสที่ปัจจุบันและอนาคต เรียนรู้จากข้อผิดพลาด วิเคราะห์หาสาเหตุของความล้มเหลว และนำมาปรับปรุงแก้ไข ตั้งเป้าหมายใหม่ กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิม และวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น การหาแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือฟังเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จหรือพูดคุยกับคนที่ให้กำลังใจ อย่ายอมแพ้ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน ต้องใช้ความพยายามและอดทนเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต ขอขอบคุณที่ทุกท่านฟังจนจบขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้มีเพลงเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะข้ามผ่านความล้มเหลวไปด้วยกันครับ
ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งชีวิต เราทุกคนต้องเจอสักวัน หมุนวนในวันเวลาที่แสนสมบูรณ์ เพียงเราจะเรียนรู้กันไป ถ้าเรามองความล้มเหลวเป็นโอกาส สารนึกพัฒนาไม่ท้อใจ ทุกแผลเป็นที่นี้เรียนรู้ไป สักวันต้องเจอ ความสำเร็จ ไปข้างหน้า ไม่หวั่นกลัว ล้มลุก ไม่ต้องท้อ ก้าวเท่ากันไป อยู่ด้วยกัน เราจะผ่านวันคืนล้มเหลว เมื่อเรามองความจริงเปิดใจ ทุกครั้งที่เผลอไปเรียนรู้ ลุกขึ้นสู้มันทำให้เราเข้มแข็ง ทุกความพ่ายแพ้นี้คือพลัง ทุกอุปสรรคที่คอยกีดขวางเรา เดินผ่านไปมั่นใจในใจเรา พยายามอีกครั้งไม่ถอยหลัง แค่ทุกวันเราจะอยู่ด้วยฝัน ไปข้างหน้า ไม่หวั่นกลัว ล้มลุก ไม่ต้องท้อ ก้าวเท่ากันไป อยู่ด้วยกัน เราจะผ่านวันคืนล้มเหลว ไปข้างหน้า ไม่หวั่นกลัว ล้มลุก ไม่ต้องท้อ ก้าวเท่ากันไป อยู่ด้วยกัน เราจะผ่านวันคืนล้มเหลว